ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอยกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ Toyota Travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ทั้งความสปอร์ต ความแกร่งและเทคโนโลยีสุดล้ำที่เหนือกว่าทุกความคาดหมาย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับโฉมใหม่หมดจดเส้นสายตัวถังที่โค้งมนแต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์กระบะพันแกร่ง กระจังหน้าแบบใหม่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวตกแต่งด้วยแถบโครเมียม พร้อมไฟหน้าเลดแบบ Full Matrix ที่ให้ลำแสงคมชัดทุกสภาพถนนกันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมช่องดักลมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดรูปตัว L ที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟกลางสวยหรู เพิ่มความล้ำสมัยในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสาร Toyota travo สองพันยี่สิบหก เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากกระบะแบบเดิมๆไปสู่ระดับพรีเมียมสุดหรูภายในใช้วัสดุเกรดสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบ สอง โทนสีดำส้ม เย็บด้วยด้ายคู่เพิ่มความหรูหรา มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงในภาษาไทย หน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตพร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติ และยังมีช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน รวมถึงระบบปรับอากาศแยกอิสระ สอง โซน เบาะหลังสามารถปรับเอนได้พร้อมพื้นที่วางขากว้างขวางให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ เอส ยู วี ระดับหรู ในส่วนของสมรรถนะ Toyota travo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบใหม่ที่สามารถปรับโหมดการขับได้ถึง ห้า รูปแบบไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Normal Sport Off-Road และ Town Mode ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนมากขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลขณะขับขี่บนทางขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยทรงตัวขณะลากจูง ระบบช่วยลงทางชัน และระบบควบคุมการยึดเกาะอัตโนมัติ เพื่อให้คุณมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota travo สองพันยี่สิบหก ก็จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับมุมอับสายตารวมถึงกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดและขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ในตลาดไทย Toyota travo สองพันยี่สิบหก จะเปิดตัวอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะระดับผู้นำตลาด นี่แหละครับ Toyota travo สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่พร้อมจะมาสั่นสะเทือนวงการ และเปิดศึกครั้งใหม่กับคู่แข่งในไทยอย่าง Isuzu D-Max และ Ford Ranger อย่างดุเดือดถ้าคุณชอบรถกระบะที่ครบทั้งแรง หรูและล้ำยุคนี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาด